สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ พี พี แอล Lifestyle Channel ครับ Hi guys, welcome back to พี พี แอล Lifestyle Channel. ในวิดีโอนี้ผมอยากจะพาเพื่อนมาดูข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับมะละกอนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนที่ชอบทานมะละกอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในรูปของผลไม้สุกหรือว่าเป็น ผลดิบๆนะต้องบอกว่าส้มตำนะฮะเป็นเมนูเด็ดของคนไทยเลยนะครับ แม้แต่บางทีคนต่างชาตินะฮะก็ชอบทานด้วยเช่นกันครับจริงๆแล้วมะละกอนะครับเป็นผลไม้ที่เราสามารถปลูกได้ทุกๆที่นะครับทุกๆสภาพอากาศเลยนะครับแม้แต่บนตึกก็ยังปลูกได้นะครับล้อเล่นครับเพื่อนๆก็ปลูกในกระถางไงครับการขยายพันธุ์ของมะละกอนะส่วนใหญ่เราจะมักขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดมากกว่านะครับเหตุผลก็เพราะว่ามันทำให้ สะดวกนะฮะแล้วก็ง่ายและที่สำคัญก็คือนะทำให้ได้ต้นที่แข็งแรงนะครับเมื่อได้ต้นกล้านะครับที่มีอายุ สี่สิบ วันนะเราก็สามารถที่จะย้ายปลูกนะลงแปลงหรือว่าลงในกระถางได้เลยนะครับถ้าพูดถึงระยะเวลานะครับในการปลูกมะละกอตั้งแต่ ต้นกล้าเล็กๆนะจนถึง มะละกอที่สามารถเก็บเกี่ยวผลได้นะฮะก็จะมีอายุประมาณสัก เจ็ดถึงแปด เดือนนะครับสำหรับการออกผลของมะละกอนะครับเขาก็จะทยอยกันออกมาเรื่อยๆนะครับ มะละกอส่วนที่สุกแล้วนะฮะก็จะถูกเก็บเกี่ยวส่วนมะละกอที่ยังเล็กๆนะฮะก็จะเจริญเติบโต แทนกันไปเรื่อยๆแบบนั้นสำหรับอายุของต้นมะละกอนะครับก็ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษานะครับยิ่งดูแลรักษาดีนะครับอายุของเขาก็จะ ยืนยาวนะครับแต่สำหรับเกษตรกรแล้วนะครับเกษตรกรมักจะเปลี่ยนรุ่นนะครับของการปลูกนะครับถ้าอายุของเขาประมาณสักหนึ่งปีครึ่งหรือสองปีนะครับเกษตรกรก็จะเปลี่ยนรุ่นโดยการปลูกใหม่ทดแทนนั่นเองนะเพื่อจะได้ผลผลิตที่ดียิ่งขึ้นนะครับในส่วนของมะละกอนะไม่ว่าจะเป็นมะละกอดิบหรือมะละกอสุกนะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับเราใช้ ในการบริโภคในชีวิตประจำวันเลยก็ว่าได้นะครับอย่างเช่นว่ามะละกอดิบก็สามารถไปทำส้มตำนะฮะแกงส้มหรือเราสามารถที่จะไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆได้อีกนะเนื้อมะละกอดิบนะฮะก็สามารถที่นำไปทำมะละกอเชื่อม แช่อิ่มดองเค็มหรือใช้ในโรงงานปลากระป๋อง ส่วนผลมะละกอสุกนะก็สามารถที่นำไปใช้ในการทำน้ำผลไม้ ผลิตซอสนะครับหรือผลไม้กระป๋องทำแยมหรือลูกกวาดก็ได้ครับสำหรับผลมะละกอที่ คุณภาพไม่ถึงเกณฑ์นะครับหรือว่าเกรดไม่ค่อยดีนะครับเราก็สามารถที่จะนำเข้าไปโรงงานอย่างเช่นเป็นมะละกอผงนะฮะเปลือกของมะละกอก็สามารถที่ใช้ทำเป็นอาหารสัตว์ หรือบางทีก็ทำเป็นสีผสมอาหารนะครับ ยางมะละกอก็สามารถที่จะนำไปใช้ในโรงงานผลิตเบียร์ได้นะครับ ส่วน บางอย่างนะก็สามารถทำผลิตน้ำปลาหรืออาหารกระป๋องทางอุตสาหกรรมเคมีหรือแม้แต่เครื่องสำอางนะก็สามารถที่จะทำได้ครับและนี่คือประโยชน์ทั่วๆไปนะฮะของมะละกอนั่นเองนะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะพาเพื่อนๆไปดูประโยชน์ของมะละกอนะครับหรือว่าสรรพคุณของมะละกอที่มีผลต่อร่างกายของเรานะเวลาเรารับประทานไปแล้วนะครับมะละกอถือว่าเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ค่อนข้างมากนะครับเป็นได้ทั้งอาหารแล้วก็ยารักษาโรคเช่นว่าใช้เป็นยาระบายยาขับปัสสาวะ หรือก็ช่วยรักษาโรค ลักกระปิดลักกระเปิดนะครับจริงแล้วมะละกอนะครับมีแร่ธาตุแล้วก็มีสารอาหารที่สำคัญมากมายเลยทีเดียวนะครับแต่วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไป ดูแค่ สารอาหารหลักๆนะฮะแล้วก็แร่ธาตุหลักๆในมะละกอนะครับคุณค่าทางโภชนาการนะฮะของมะละกอดิบต่อหนึ่งร้อยกรัมนะครับ สารอาหารหลักๆนะก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตนะครับ สิบจุดแปดสอง กรัมสำหรับแร่ธาตุหลักๆนะฮะก็จะมีธาตุ potassium นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสองมิลลิกรัมนะครับธาตุ magnesium นะครับยี่สิบเอ็ดมิลลิกรัมส่วนอื่นๆนะฮะก็จะเป็นพวก beta-carotene นะครับอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบสี่ไมโครกรัมแล้วก็มี vitamin C นะครับอยู่ที่หกสิบสองมิลลิกรัมแล้วก็มีไลโคปินนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด ไมโครกรัมสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนี่ก็เป็นสารอาหารที่ให้พลังงานแน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับประโยชน์ของ potassium นะฮะก็จะควบคุมสมดุลของน้ำในร่างกายนะครับก็จะทำให้เรารู้สึกว่าสดชื่นนะครับและอีกอย่างหนึ่งเขายังสามารถที่จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยนะครับในส่วนของ magnesium นะฮะก็จะมีความสำคัญต่อการทำงานของระบบประสาทนะครับและกล้ามเนื้อนะครับยังมีส่วนในการช่วยเปลี่ยนแปลงนะครับน้ำตาลในเลือดให้เป็นพลังงานสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่ายนะก็มักจะ มีสาเหตุเนื่องมาจากการขาด magnesium นั่นเองนะครับเนื่องจากว่า magnesium มีน้อยเกินไปก็จะทำให้เกิดการแบ่งเซลล์ไม่ดีนะก็ การสร้างเกราะป้องกันก็จะแย่ตามไปด้วยครับจึงทำให้เกิดอาการแพ้ง่ายนั่นเองสำหรับ vitamin C ครับเขาก็จะช่วยให้ร่างกายซ่อมแซมและก็รักษาตัวเองนะครับโดยการไปเสริมสร้างผนังเซลล์นะครับทำให้เส้นเลือดฝอยนะครับแข็งแรงเช่นผนังของเส้นเลือดฝอยนะครับเมื่อ ขาด vitamin C ก็จะทำให้บางนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้แตกได้ง่ายนะเพราะฉะนั้นคนที่มีอาการ โรคลักกระปิดลักกระเปิดนะครับหรือว่าเลือดออกตามไรฟันก็จะเกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุการขาด vitamin C นั่นเองครับ vitamin C นะครับเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีนะครับจะช่วยในการป้องกันนะฮะแล้วก็ต่อสู้กับโรคมะเร็งนะครับส่วนการรับประทาน vitamin C ที่มีขนาดสูงมากจนเกินไปนะครับก็คือมากกว่า หนึ่งพัน มิลลิกรัมก็อาจจะทำให้เกิดอาการท้องเสียได้นะครับ ครับในมะละกอเองยังมีสารอีกตัวหนึ่งก็คือไลโคปินครับไลโคปินถือว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับไลโคปินก็จะช่วยยับยั้งโรคนะครับในระบบของหัวใจหลอดเลือด แล้วก็มะเร็งต่อมลูกหมากได้ด้วยนะครับยังมีสารอีกตัวหนึ่งนะที่อยู่ในมะละกอซึ่งเพื่อนๆคงรู้จักดีนะครับนั่นก็คือ beta-carotene ครับ
นะ ผมคิดว่า คือ
beta-carotene คืออะไรก็คือเขาเป็นสารรงควัตถุนะครับสีแดงส้มนั่นเองนะครับคราวนี้
นะ นะ
beta-carotene มีประโยชน์อย่าง beta-carotene นะเขาจะมีคุณสมบัตินะครับเป็นเหมือนกับวิตามิน
ไง
A ซึ่งเราเรียกว่าโปรวิตามิน
นะ
A นั่นเองนะครับทีนี้ถ้าเกิดเขาเป็นโปรวิตามินแล้ววิตามิน
เอ เอ
A มีหน้าที่อะไรนะมีความสำคัญยังไงโปรวิตามิน
มี
A หรือว่าวิตามิน A เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะป้องกันการติดเชื้อระบบทางเดินอาหารระบบทางเดินหายใจระบบปัสสาวะนะครับก็จะทำให้ผิวแล้วก็ผมแข็งแรงนอกจากนี้นะครับวิตามิน
หรือ
A ก็ยังสามารถที่ช่วยในการมองเห็นในที่มืดและป้องกันการแพ้แสงต่างๆที่เป็นผลเสียต่อสายตาได้อีกด้วยครับสิ่งสำคัญนะครับในการรับประทาน
พืช
beta-carotene beta-carotene เนี่ยนะเขาสามารถที่จะละลายในไขมันได้เช่นเดียวกับวิตามิน A นะครับเพราะฉะนั้นการรับประทาน beta-carotene
นะ
พร้อมๆกับการรับประทานไขมันมันก็จะทำให้การดูดซึม
นะครับ
beta-carotene นั้นเป็นไปได้ดีเลยทีเดียวนะมีรายงานวิจัยนะครับเขาบอกว่า beta-carotene เนี่ยนะครับคำแนะนำในการรับประทาน beta-carotene นะครับก็เพื่อจะทำให้ร่างกายแข็งแรงเขาควรที่จะรับประทาน
นะฮะ
beta-carotene ในต่อวันนะครับก็ประมาณ
นะครับ
สิบห้า มิลลิกรัมต่อวันนั้นนอกจากนี้นะครับ beta-carotene ก็ยังมีบทบาทสำคัญแล้วก็มีประโยชน์นะครับอีกอันหนึ่งก็คือเขาสามารถที่จะป้องกันนะครับไม่ให้เซลล์เมื่อโดนแสงแล้วมีการเสื่อมสภาพได้ฉะนั้นแน่นอนเลยทีเดียวนะเกิดเรารับประทานมะละกอเราก็จะได้สาร
บิ นะ ครับ นะครับ
beta-carotene ซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ผิวพรรณของเราดีนั่นเองแต่แน่นอนครับทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมี
นะ นะ
limit แล้วก็มีข้อจำกัดเมื่อเกิดเราได้รับสารพวกนี้นะครับเป็นเวลาสองสัปดาห์ติดๆกันนะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดการสะสมและแน่นอนที่สุดนะครับตับของเราก็จะทำงานหนักและก็ต้องขับนะครับสาร
นะ นะ
beta-carotene นี้ออกจากร่างกายอยู่ตลอดเวลานะก็จึงทำให้ผิวของเรานี่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองส้มโดยเฉพาะฝ่ามือหรือฝ่าเท้านะครับมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกตกใจนะว่าเกิดอย่างนี้ขึ้นได้ไงนั่นก็เรากำลังรับทาน beta-carotene เยอะเกินไปนั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็รับประทานให้พอดีนะครับต่อร่างกายนั่นเองแต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับวิธีการป้องกันอื่นเราก็หยุดนะฮะที่จะรับเอาสาร beta-carotene เข้าสู่ร่างกายแล้วก็ร่างกายก็จะค่อยๆปรับสภาพและกลับไปสู่ปกติเหมือนเดิมคำแนะนำว่านะครับไม่ควรรับประทานมะละกอสุกในปริมาณมากหรือว่าติดต่อกันเป็นวันนานจนเกินไปนะเพราะอาจจะทำให้ผิวของเรานะครับเปลี่ยนเป็นสีเหลืองส้มได้นั่นเองครับ
นะครับ ว่า ครับ กิน ครับ มันก็ มี ทาน
Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like and share. See you on the next video. Bye bye. ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะครับให้กำลังใจผมได้โดยการกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ครับบ๊ายบาย